ติดบ้านเรือนติดรถติดร้านค้า
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ผมพามาเที่ยววัดจุฬามณีนะครับวันที่ 26
นะครับก็มาทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพกับวัดจุฬามณีเทพื้นลาดยาง
เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดเดี๋ยวผมพามาชมภาพบรรยากาศว่ามีคนมากราบไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ยางเลยละ 100 บาท 100 บาท ก็ได้ รับพยันเลยเก็บตังค์ใส่บาตรบุญ
ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด
จะทำบุญอะไรจ๊ะบอกได้นะจ๊ะ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ของเรา ถ้าทำบุญ เดี๋ยวพี่เปิดทำบุญอะไร ตอนนี้สงฆ์ก็นี่สงฆ์ ไม่เกี่ยวไม่ได้คนละเรื่องกัน <laughs> เดี๋ยวพี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังซื้อก๋วยเตี๋ยวสีเตี๋ยวนะแต่พี่ไปกิน ก๋วยจั๊บได้ไหมไม่ได้คนละเรื่อง บุญคนละอย่างถ้าพี่อยากทำบุญสร้างเขื่อนพี่ก็ต้องทำบุญตรงนี้แล้วก็หยิบบูชาปู่ได้เลยหนึ่งองค์นะนั่นแหละครับทำกองบุญให้ถูกนะครับสาธุทางธรรมะที่สงฆ์ก็อะไรครับพยัน พยันก็จบใส่ถังแล้วก็เดินมารับพยันได้เลยหนึ่งผืนนะ100 บาทก็ถือว่าได้เป็นเจ้าภาพร่วม
นะครับโดยเรามีสัจจะว่า
นะเป็นเจ้าภาพร่วมเทพื้น
เล็งเห็นความสำคัญนะฮะ
วัดจุฬามณีเลยนะใครคนเกียรติญาติโยมอย่างสบายเราก็ได้บุญ
ก็ ยกเลิกการจุดประทัด นะเป็นการถวายข้าวสารน้ำดื่มแทน
นะครับใครที่มากราบไหว้ขอพรนะครับใครมาทำบุญเป็นเจ้าภาพเทพื้นลาดยางนะครับก็ได้บุญกัน
เพื่อเป็นการต่อยอดบุญของท่านนะเป็นทานบารมีของท่าน
นะครับก็
ที่ ทางวัดเป็นส่วน
ใคร มาตรงนี้แล้วนะครับมาถึงดินแดนแห่งบุญวัดทะเลวัดจุฬามณี
ศูนย์กลางในการ รวบรวมข้าวสารน้ำดื่มของท่านไปมอบให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนตามพื้นที่ต่างๆที่ขาดแคลนตามตะเข็บชายแดน
นะครับมาตรงนี้แล้วนะครับก็เป็นกองบุญให้กับทุกท่าน ได้มาสะสมบุญกัน นะครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญตรงเข้ามารับเลยครับ
นะฮะถือว่าเป็นการทำบุญ เป็นทานบารมีสำหรับตัวท่านด้วยนะครับ
ใส่ก็ใส่เลยเนาะรับไปเลย
ก็
ชอบแบบไหนเอาเลยกองบุญของเรา
ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อด้วยนะครับว่ายกเลิกการจุดประทัดไปแล้วใครที่
นะครับ ปัจจัยที่ท่านมีมาก็ต้องจากหยาดเหงื่อแรงงานนั่นแหละของท่านก็ได้รับบุญ
นำประทัดมาถวายช่วยกรุณาลากลับไปด้วยนะครับลากลับไปด้วยนะฮะ
ท่านทำบุญให้ ได้รับสิ่งดีๆของ
ดอกไม้ธูปเทียนไปที่ลานเลยนะครับ
ชอบบ้าง
ใครจะจุดไหว้ดอกไม้ธูปเทียนไปที่ลานเลยเดินตามทางเข้าไปผ่านหน้าท้าวเวสสุวรรณไปมีตะเกียงให้ท่านจุดนะ ตะเกียงเล็กนะเรามีป้ายบอกจุดเฉพาะธูปตัวเลขนะจุดเฉพาะธูปตัวเลขนะครับนะขอความร่วมมือใครนำดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ให้ไปที่ลานตะเกียงเยอะเลยนะที่ลานเดินตรงผ่านหน้าท้าวเวสสุวรรณไป นะที่ลานได้เลยนะครับ เดินตรงนะครับดอกไม้ธูปเทียนเดินตรงไปเดินตรงไปนะฮะ ดอกไม้ธูปเทียนเดินตรงไป นะฮะป้ายติดเฉพาะธูปตัวเลขนะฮะ พี่เดินตรงเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนเดินตรงไปที่ลานเลยผ่านหน้าท้าวเวสสุวรรณไป ตะเกียงเยอะเลยข้างใน นะเราทำตะเกียงเล็กขึ้นมาเพื่อที่จะสะดวกในการที่จะมาขอพรธูปตัวเลขนะไม่ฉะนั้นแก๊สพังไปเยอะแล้ว <laughs> ไฟแช็กก็พังไปเยอะแล้วก็เลยต้องนำตะเกียงเล็กมานะครับ
ที่เดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพร
แต่เอามีป้ายติดไว้นะครับติดจุดเฉพาะธูปตัวเลขท่านอ่านป้ายด้วยเนาะใครจะจุดไหว้นะครับให้ไปจุดด้านใน ดอกไม้ธูปเทียนไปจุดด้านในนะครับจุดด้านใน จุดด้านในนะครับดอกไม้ธูปเทียน ที่ตะเกียงด้านใน ตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไปไหว้องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็มีชุดบูชาแบบนี้นะครับ
อยู่ช่องที่2กับช่องที่4นะครับ
พานเล็กแบบนี้ 20 บาทนะครับผมกำลังไปไหว้พ่อท้าวเวสนะครับ นี่
ตัวอย่างนะครับตัวอย่างติดอยู่บนหน้ากระจกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเหรียญจี้เล็กๆนะครับเหรียญจี้เล็กๆจะเป็นเหรียญทรงปกใบมะขามเหรียญจี้เล็กๆสีทองสวยงามนะครับ
มีพานมีธูปนะครับ
ลองเข้ามาชมกันได้นะครับอยู่ที่ช่องที่2กับช่องที่3นะถ้าเหรียญทรงปกใบมะขามเหรียญ
ผมก็ไหว้อธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ
จุดธูปประจำนู้นได้เลยครับ พี่ครับ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ
ไปจุดตะเกียงอยู่ตรงนู้นจุดธูปไหว้
ให้ได้บุญไปกับผมด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ
จุดตรงนู้นครับตรงตะเกียงอยู่นู้น จุดเดินตรงเข้าไปด้านใน
ไหว้เสร็จแล้วนะครับ มาจับไข่ลุ้นโชคกันนะครับ
ตรงเข้าไปด้านในนะครับจุดที่ไหว้เลยที่ตะเกียงด้านใน
ว่าจะได้เลขอะไร ขอไว้จับกี่ลูก3ลูกใช่ไหม ลูกแรกนะครับ 3
ถ้าขึ้นเขาขาก็ปิดแล้วครับพี่ เอาดอกไม้ตรงไปเลย จุดที่ตะเกียงด้านในนะ
1
ธูปเทียนว่าในจุดที่
7นะครับ ที่ผมจะได้คือ317เนาะใครที่อยากไปตามลุ้นเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะดูเล่นๆก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะครับ แต่ใครชอบเนาะผมได้317เพื่อได้โชคได้ลาภกันงวด
มือของท่านนะตู้ ATM มีของไทยพาณิชย์และกสิกรไทยนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะ สติกเกอร์ติดกระจกรถยนต์นะครับสติกเกอร์ติดกระจกรถยนต์นะแผ่นละ50 บาทนะครับเข้าช่องขวาสุดกับซ้ายสุดได้เลยนะครับสติกเกอร์ติดกระจกรถยนต์แผ่นละ50 บาทนะครับมี5แบบ5หมายเลขให้ท่านเลือกนะครับมี5หมายเลขให้ท่านเลือกนะ ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ถ่ายรูปได้ทุกช่องยกเว้นช่องซ้ายสุดนะครับเราต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับช่องซ้ายสุดนะ
ผมขออนุญาตถ่ายเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีมีคนมาต่อแถวเช่าบูชาเยอะเนาะก็ถ่ายให้ดูได้คร่าวๆนะครับ
ก็เรียนเชิญนะครับท่านที่กำลังเดินทางกลับนะครับก็แวะเวียนเรียนเชิญเข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลของวัดจุฬามณีตู้นี้ได้นะเป็นตู้หลักตู้ใหญ่ของวัดจุฬานะครับ และขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับถ้าท่านใดกำลังเดินทางกลับ ท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเดินตรงไปตามทางเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ พอพ้นจากตรงนี้ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับจะเห็นตะเกียงสำหรับจุดธูปจุดเทียน สักการะขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์แรกของวัดจุฬามณีนะ ต่อเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
วันนี้คนมาทำบุญที่วัดจุฬามณีเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าที่จอดรถ
นะครับชอบสีไหนหยิบเอานะชอบสีไหนหยิบเอาอัญเชิญเอาเลยหรืออยากจะได้ผ้ายันก็ยินดีเรียนเชิญนะครับกดตังใส่บาตรบุญใหญ่
คนยังไม่ถึงกับแออัดที่จอดรถเนี่ยก็ยังถือว่ายังหาที่จอดได้สะดวกสบายอยู่นะครับ
แล้วก็เดินมาบอกผมว่าทำบุญไป 100 บาท ผมก็จะให้พยันสาธุครับสาธุกับทุกท่าน นะครับที่มา ในวันนี้นะครับมาร่วมทำบุญกัน นะครับเชิญครับ100 เดียวจ้าทำบุญ100 บาทตรงนี้เป็นศาลาบอกบุญนะให้ทุกท่านได้มาสะสมบุญกัน ได้บุญเต็ม และก็ยังได้รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อให้นำลงมากับผู้ที่ของท่านก็จบเอาบุญตรงนั้นกลับไปแล้วก็ได้รับวัตถุมงคลที่หลวงพ่อมอบให้หนึ่งองค์นะครับ200ก็2องค์เลยครับหยิบไปเลย ทำบุญ200ก็ได้2องค์เลยนะครับเชิญครับเชิญครับก่อนกลับบ้านนะครับเป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อให้นำลงมากับผู้ที่ร่วมทำบุญตรงนี้เลย จะไปเลย เลยขึ้นมือของท่านเองเลยนะ เนาะ ปัจจัยของท่านได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานอันบริสุทธิ์ แล้วก็ได้เงินมาก็มาร่วมทำบุญนะครับเสร็จแล้วท่านก็ได้บุญแล้วท่านก็ได้รับวัตถุมงคลกลับไปด้วย ติดตัวเดินทางไปไหนไม่ไปของไปก็พลิกนะครับ ไม่เรือไหน เอาไปไหนบอกได้นะพี่นะมาดูเอานะครับใครที่เดินตามรถตรงนะครับช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา อาหารการกินเป็นชั้น อาหารสุขภาพนะครับหรือเป็นคนแก้แม่มีเชิญ ท่านที่ทำได้ผมจงกลับได้เลย สาธุครับสาธุ สาม 4 3 4 2ใช่แล้ว ก็ได้รับเหรียญรับวันที่ ที่เป็นคุณภาพ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มากราบไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ
บอกได้เลย เรือที่ เมตรละ100 บาทถ้าตกตามไทยมาแล้วก็มารับผ้ายันหนึ่งผืนแล้ว10 9 ดวง10 เลข10 ท่าน มาขอได้เลย เข้าวัด เข้าวัด
ไหว้เลยไหว้เลยไหว้แล้วไหว้เลยไหว้กันเลย ตรงนี้มาไหว้สรีระหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ อดีตเจ้าอาวาสผู้มีชื่อเสียงและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ สรีระของหลวงพ่อเนื่องนะครับ อยู่ในโลงแก้ว ใครที่มาไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาไหว้หลวงพ่อเนื่องด้วยนะครับ มาร่วมทำบุญหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ผมขออนุโมทนาบุญคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเข้ามาร่วมทำบุญนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมเคยพูดเสมอเนาะใครที่มาทำด้วยใจบริสุทธิ์บาทหนึ่งเนี่ยผมขอให้ได้คืนกลับไปแสนบาทล้านบาทเลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
รวยถูกหวย